จ้าเจแดงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ใน Overwatch นะครับ เปิดให้เล่น beta แล้วสามารถเข้าไปเล่นฟรีกันได้เลยนะฮะ ของฟรีขอให้บอก เอาละไม่ว่าแกจะเป็นใครฉันจะตามหาแกฉันจะล่าแกแล้วฉันจะฆ่าแกแล้วฉันจะเมียแก20 วิพวกมันก็จะมาแล้ว ฉันต้องเตรียมตัวให้ดี ลอง skill เล่นฮะตัวเราสามารถบิน walk ได้มันออกมาแล้ว 4 3 2 1
Attackers incoming.
ลุยได้เลยใช่ไหม แล้ว <laughs> มันให้เราไปโบกตรงไหนเนี่ย <laughs> กูว่าพี่อะไรอยู่คนเดียวเพื่อนนำเราไปหน่อยให้สหายไปนู่นแล้วตัวเดียวกันกับเรานี่หว่าเราก็ warp ได้ ไปเลย warp ไปนู่น เรียกว่าลอง skill ไงเล่นไม่เป็นสหายข้ามาแล้วไม่ว่าแกจะเป็นใครที่จะตามหาแกฉันจะฆ่าแกซะโอ้ยหุ่นยนต์สาวถึก อัดเข้าไป อัดนั่นแหละตาย ฉันจะเข้าไปข้างหลังแก อ่ะไหนดูช็อตเราว้าเข้าไปดิมันเห็นนะ ว้าเป็นเป้านิ่งเลยยัดเป็ด
竜が我が敵を食らう。
แล้วใครมาตะโกนอะไรเนี่ยเอาละเราต้องรีบไปสมทบด้วยความเร็วเราต้อง warp ไปนู่น มาฉันมาแล้วสหายโอ้โหมันมาอย่างเยอะเลยมันพารถมันมาด้วย ไม่ได้ต้องการกำลังเสริมไม่ได้ หนึ่งคิว ไอ ต้องได้เวลาเปลี่ยนตัวมั้งละ เอาละฉันจะเลือกเธอได้เวลาเปลี่ยนตัวแล้ว โอ้เยอะเยอะช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยมันวาร์ปได้ ไปกลับมาก่อนโอ้โหชิดเกือบตาย เก็บหิวเอาละเราต้องซุ่มจากด้านบน แกตาย ไปไหนโลกไปนู่น ตายเฮ้ยนั่นแหละเก็บหิวกัน มองมาเห็นฉันดิ อุ้ยชิด กลับมาก่อน โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วหิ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 ว ทำกูไว้แสบนักกลับก่อน
Ever get that feeling of deja vu?
อะคือไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวธนูนี้ฆ่าเรามาหลายรอบไหนขอเล่นดูดิมันจะโหดแค่ไหนอาจจะเป็นธนูหัวระเบิดหรือใช่เปล่า ดูดิ
See that which is
มาแสงอะไรวะแล้วตัว E เป็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นธนูเด้งได้ยัดเข้โหมันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปด้านหลัง คราวนี้ฉันจะเชื่อใจเธอแม่สาวน้อยลุยเลย นั่นแหละลุยเราต้องทำอะไรมั่งเนี่ยเล่นไม่เป็นนะเล่นแบบมั่วๆไม่มีใครอยู่ตรงนี้วะ ต้องบวกสักหน่อยละร่างกายต้องการกระแทก Hello my friend กลับก่อน กากระสุนเข้าไปไอ้งั่ง ตายแกตาย ผมว่าตัวละครไม่คงเหนื่อยที่มีไอ้นุ๊กแบบนี้เล่นตัวมันเนี่ยแบบไอ้บ้าอยู่ดีบักกะบักกะเอากูเข้าไปตายชิบหาย
Surprise, motherfucker.
ไอ้อะไรนะกูวิ่งหนีก่อนอันติเกนจิเยเด้แม่งยังใหญ่ แล้วแกจงตาย ทีเดียวอีกทีเดียวนั่นแหละ comeback หนีก่อนอุ้ยวันนี้ชีดอย่าตามเข้ามา บอกแล้วว่าอย่าตามมาไง ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ใช่ไหมแกน่ะตายไปเลย เราต้องซุ่มเงียบ ซุ่มเงียบแล้วยิงจากด้านหลัง เอาละแกนั่นแหละอุ้ยอุ้ย
Deja vu.
อย่าเพิ่งตามฉันมาแกอย่าตามฉันมา ตามมาปะวะไม่ต้องตามมาดีแล้วอุ้ยด้านบนอ่ะแม่งเอ้ย ultimate กูยังไม่ใช้เลยเอาละตอนนี้เรามี ultimate เรียบร้อยเดี๋ยวต้องลองใช้ ultimate เราจะเป็นไรวะ ไหนขอลอง ultimate หน่อยระเบิดแล้วเนี่ยร้อย triple kill MVP อยู่ไม่ไกล โอ้ย เรียบร้อย victory MVP อยู่ไม่ไกล เฮ้ยเราต้องได้ MVP ดิ นี่ MVP ด้วยดู ว้าว วิ่งมา คุณดูนะฮะ เปิด ultimate ปาระเบิดเข้าไปกลางฝูง <laughs> ตายหมดที <laughs> เจ็ดเด้ โอ้ไม่โหดจริงทำไม่ได้โหวตให้เราด้วยโหวตให้เราด้วย <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมากๆเลยครับถ้าใครเกิดสนใจอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างนี่เลยนะฮะเป็นรอบ Open Beta นะเปิดให้เล่นฟรี เลเวล3เลยเว้ยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบอยากให้ผมทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ที่ด้านล่างและอย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม